วันนี้ขึ้นหัวข้อว่า ลงคลิปเป็นจะเห็นเหรียญ มื้อนี้พี่ไหมก็สิมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ การที่สิลงคลิปให้ถูกต้องแล้วก็มีโฆษณาเข้าดีเด้อจ้า ตามนี้เลยค่ะ คันถ้าผู้ใดลงคลิปไปแล้วก็อย่าน้อยใจเด้อจ้ะ เพราะว่ามันสิเป็นช่วงเป็นบางเวลาที่ เอ ไอ เขาสิมาดันคลิปเฮาขึ้นมานะจ๊ะ อ่า คลิปนี้พี่ไหมลงไปสองเดือนที่แล้ว เอ ไอ เพิ่งดันขึ้นมาหน้าฟีดอีกจ้า อ่า ได้สองพันกว่าวิว สองพันกว่าวิวก็เกือบสามยูโร มันก็ถือว่าใช้ได้เด้อจ้ะ เพราะฉะนั้น เราต้องลงคลิปให้สม่ำเสมอค่ะเพื่อนๆ คันเฮาลงคลิปแนวใดเฮาก็ลงคลิปแนวนั้น อย่าไปเปลี่ยนให้มันบ่อย คันถ้าเฮาลงสายกินเฮาก็ออกมามีคำบรรยายนำ เฮาต้องบรรยายว่าใส่นั่นใส่นี่ใส่ซอสอิหยังแหน่ อิหยังจั่งซี้ แล้วก็ให้มัน create วิดีโอให้มันมี quality ให้อย่าให้มันมืดมันมัว อ่า ให้มันใสแล้วก็ภาพที่ดึงดูดใจคนนะคะ นั่นแหละที่เขาเรียกว่าคลิป quality เนาะ แล้ว เอ ไอ เขาจะนำส่งดีค่ะเพื่อนๆ เออ นั่นแหละ มีน้องๆทักมาเนาะ สองสามคนที่เป็น เอฟ ซี กันทักมา พี่ไหมลงคลิปยังไงอ่ะ ทำไมทำไมคลิปพี่ไหมทำไมมีโฆษณาเข้าตั้งหลายตัวต่อคลิปว่าซั่น ทำไมคลิปหนูทำไมไม่มีโฆษณาว่าซั่น มันอยู่ที่คลิปเข้าเกณฑ์นะคะเพื่อนๆ ถ้าคลิปคุณไม่เข้าเกณฑ์ อย่างที่พี่ไหมเล่าให้ฟังเนี่ย บริษัท Meta Partner เนี่ย หรือบริษัทของโฆษณาเนี่ย เขาก็จะไม่เห็นความสำคัญ เขาก็จะไม่เอาโฆษณามาลง นั่นเลยค่ะ ก็เราเขาถึงได้บอกเราว่าให้ทำให้สร้างคลิปที่มีคุณภาพ ก็คือรูปภาพอะต้องให้มันสวยใสแจ๋วนะคะ ในแบบฉบับของเรา แล้วก็เป็นต้นฉบับของเราค่ะเพื่อนๆ คลิปยาวนี่แหละ เออ คลิปยาวของพี่ใหม่นะคะเนี่ย ที่ เอ ไอ เขาเขาเข้ามาดัน สองพัน กว่าวิว คลิปแรกนะที่ เอ ไอ เข้ามาดันเนี่ย ลงคลิปไปสอง สองเดือนกว่า ตั้งแต่เดือนมกราเนาะ เพิ่งมาดัน เออ เพราะฉะนั้นก็อยาก give up เพื่อนๆ ลงคลิปไปเรื่อยๆ ปังๆนะคะ